ดูดี CSR ทำดีมีคนเห็นวันนี้ พาคุณผู้ชมมาตามติดกิจกรรมดีๆ ของบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชน ผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและความงาม กับคณะสื่อมวลชน โดยจุดหมายปลายทางของกิจกรรม CSR ครั้งนี้อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับ เรียกว่าเป็นชุมชนเล็กๆ ที่ตั้งในพื้นที่ของโครงการธรรมรักษ์นิเวศ 2 อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรีครับ บ้านแกลด้าเป็นโครงการภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิสิทธิเด็ก ซึ่งเป็นองค์การการกุศลเกี่ยวกับเด็กที่ไม่แสวงผลกำไร โดยจดทะเบียนขึ้นในประเทศไทยและประเทศเยอรมนีครับ ที่แห่งนี้เป็นสถานสงเคราะห์ที่ดูแลเด็กกำพร้าซึ่งติดเชื้อ HIV ในรูปแบบที่เรียกว่าระบบครอบครัวครับ
ทางบ้านแกด้าโชคดีมากเลยค่ะ มีบริษัท APCO ที่เป็นบริษัทวิจัยทางด้านโภชนาการเนี่ยนะคะ ได้นำอาหารเสริมตัวหนึ่งมาให้น้องเราทาน ซึ่งหลังจากทานไปได้ระยะหนึ่งเนี่ยพัฒนาการทางด้านสุขภาพของน้องดีขึ้น การที่จะติดเชื้อหรือเป็นภูมิแพ้ในเรื่องโรคต่างๆ ที่น้องเคยเป็นสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นฝีเป็นหวัด เป็นการแพ้อากาศ ทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นมากเลย ดีขึ้นมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอขอบคุณบริษัท APCO จริงๆที่กรุณาเมตตาในส่วนนี้ให้น้องๆนะคะ
คือที่ APCO เนี่ยเรามีคณะนักวิจัยที่ทำวิจัยตลอดเวลา แล้วเราก็พบว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายโดยเฉพาะยิ่งให้กับผู้ที่ติดเชื้อ HIV ได้ เชื้อ HIV เวลาเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันไม่ได้ฆ่าเราหรอก แต่มันไปจัดการกับเม็ดเลือดขาวที่สร้างภูมิคุ้มกัน เมื่อภูมิคุ้มกันถูกสร้างถูกลดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็มีติดโอกาสเชื้อฉวยโอกาส แล้วเชื้อฉวยโอกาสนี่แหละเป็นตัวที่ทำให้ผู้ติดเชื้อ HIV เราในพัฒนาต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่ง CD4 คือเม็ดเลือดขาวลดลงจนกระทั่งไม่สามารถต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้ เชื้อ TB เชื้อราเชื้ออะไรทั้งหลายแหละก็เป็นตัวที่ทำให้ผู้ติดเชื้อเอดส์เสียชีวิตในที่สุด เราได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมา แล้วก็มี ความรู้เกิดขึ้นว่าผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งของเราเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้นะครับ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการไปเพิ่มเม็ดเลือดขาวที่เชื้อ HIV มันทำลายมากที่สุด เพราะฉะนั้น เมื่อเราทราบว่าที่บ้านแกด้าซึ่งมีเด็กอยู่ประมาณ 70-80 คน ก็มีอยู่ในสภาพที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ 10 กว่าคนอย่างเร่งด่วนนะครับ เราก็มีเลือกขึ้นมา 17 คนที่ติดเชื้อฉวยโอกาสเนี้ยแล้วเราก็มาช่วยนะฮะโดยที่ให้เขาใช้ผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ 4 เม็ดถึง 6 เม็ดนะครับแล้วก็พบว่าอาการต่างๆของผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็มีอาการโรคแทรกซ้อนเหล่านี้ทุเลาลงแล้วก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนมาก
ตอนแรกเนี่ยบริษัท APCO ก็ ต้องการจะดูก่อนว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเหมาะสมสำหรับน้องหรือเปล่าก็จะมีเด็กที่เข้าโครงการในการรับอาหารเสริมเนี่ย17 คน น้องๆส่วนที่เหลือนะคะอีก50 คนก็แบบน้อยใจนะคะบางคนก็ขอเพื่อนว่าขอแบ่งฉันทานบ้างสิเพราะว่าเห็นแล้วว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยช่วยให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นก็ <laughs> น้อยใจค่ะตอนหลังนี้ก็วันนี้ดร.พิเชษฐ์ท่านมาท่านก็คือยิ่งกรุณามากไปกว่านั้นอีกท่าน ยินดีที่จะให้น้องๆทุกคนของบ้านแกร์ด้าได้รับอาหารเสริมตัวนี้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของน้องๆค่ะ
ไอ้ตรงนี้ทำให้เรารู้สึกว่าดีใจแล้วก็คิดว่า เรานอกจากจะช่วย สร้างให้ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยทั่วๆไปเนี่ยมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วเรายังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ติดเชื้อฉวยโอกาสต่อไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกคุณหมูมาว่าโอเคเราจะมาช่วยเด็กนะฮะต่อไปให้70 คนตอนนี้ก็นับได้69 คน ให้69 คนของผู้ที่อยู่ในบ้านแกด้าเนี่ยได้รับผลิตภัณฑ์จาก APCO นะครับก็เป็นความปรารถนาดีที่ คณะกรรมการบริษัทของเราพนักงานของบริษัทของเราโดยเฉพาะยิ่งผู้ถือหุ้น APCO ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทนะฮะได้มีโอกาสได้มาแบ่งปันความสุขได้มาช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะครับเพียงแต่เขาด้อยโอกาสเราเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำตรงนี้เราก็เชื่อว่าจะทำให้ทุกๆคนชาวประชากร APCO ทั้งหลายมีความสุขจากสิ่งที่เราทำ
ก็มีความสุขค่ะที่พวกพี่เอาของมาบริจาคให้แล้วก็อาหารเสริมที่เอามาบริจาคพวกหนูก็กินตอนแรกก็ จะป่วยพอกินได้กินยานี้แล้วจะแบบไม่เคยป่วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
ไหมคะ
มีความสุขครับ อร่อยแล้วก็อิ่ม
ขอบคุณค่ะ
ผมดีใจที่สุดครับที่ว่าได้หาเสริมตัวนี้มาช่วย อย่างที่ผมบอกครับว่าไม่มีอะไรมากก็ ขอบคุณที่ให้ความเมตตา กับมูลนิธิเด็กบ้านกระดา แล้วก็ขอบคุณทางน้องๆที่เขาไม่ได้มาพูดด้วยตัวเอง
เขายังขาดพวกอุปกรณ์ พวกยา หรือของเครื่องใช้อุปโภคบริโภค ซึ่งวันนี้เราก็ยินดีรู้สึกดีใจมากที่ได้ มามอบของให้กับน้องๆค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ได้มารู้สึกภูมิใจมาก เห็นน้องๆก็มีความสุข
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ ดีใจมาก
ถ้ามีโอกาส เองเนี่ยอยากจะมาทำอีก และก็อยากจะแนะนำคนอื่นมาช่วยทำด้วย ซึ่งเราเองเรามีโอกาสดีกว่าเด็กๆเขาเยอะ
ก็ดีใจที่ได้มาช่วย น้องๆที่ ไม่มีโอกาส ได้เหมือนคนในกรุงเทพ อยากให้น้องๆดีใจแล้วก็มีความสุข
ก็ตื้นตันนะครับ ก็เห็นน้องๆแบบ ไม่มีโอกาสเราก็มีโอกาสเยอะกว่าเขาแล้วก็แบบช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปอะครับ
ค่ะวันนี้มาก็รู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็อยากจะให้ทุกๆ คนมองเห็นความสำคัญแม้แต่เป็นจุดเราอะเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่า ได้ทำในสิ่งที่เรา มีความสุข
เห็นว่าน้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นก็รู้สึกดีใจมากๆ
เป็นเกียรติมากที่ได้มาช่วยผู้ที่ด้อยโอกาส
วันนี้ก็เป็นวันที่ผมมาที่นี่เป็นครั้งที่3นะครับหัวใจผมอิ่มเอิบนะครับก็เช่นเดียวกับ น้องๆสื่อมวลชนที่ตามผมมาด้วยผมเชื่อว่าความรู้สึกอย่างนี้เราหาได้ไม่ง่ายๆในกรุงเทพมหานครที่เราเริ่มมีโอกาสช่วยเหลือผู้ที่มีโอกาสด้อยกว่าเราให้เขาได้รับสิ่งที่เราอยากจะให้กับเขานะฮะเป็นการแบ่งปันความสุขนะครับสร้างความสุขให้กับสังคมให้มีความเสมอภาคในสังคมร่วมกันครับ และสิ่งที่ผมอยากจะได้บอกกับน้องๆไปว่าสิ่งที่เราปรารถนาไม่เพียงแต่ว่าให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีในวันนี้เท่านั้นเราหวังแม้กระทั่งว่าให้เขาโตต่อไปให้เป็นบุคลากรที่มีความสำคัญต่อประเทศชาตินะครับให้เป็นกำลังของสำคัญของชาติเพราะผมมั่นใจเลยว่าผลิตภัณฑ์ของเราทำได้อย่างนั้นครับ
ดูดี CSR วันนี้ไม่ได้อยากให้บ้านแกร์ด้าเป็นเพียงที่พักสุดท้ายของพวกเขา แต่เราอยากให้น้องๆทุกคนมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับโรคร้ายด้วยรอยยิ้มครับ